เต็มใจเสนอ คดี
กาชา
คดีนี้ไปดูเฮียรับเหมา กับต่างด้าวรับทำ มันเลย
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจโทปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผบหมู่งานจราจรสนร่มเกล้าครับ ผู้รับเหมาครับ จ้างแรงงานพม่ามาปูกระเบื้อง
เฮียเป็นผู้รับเหมากำลังจะสั่งงานคนงานกำลังก่อสร้างอยู่ครับ
เอออันนี้นะมันอันด้าน อันเนี้ยมันอันมัน เราจะเอาอันมันเนี่ยปูผนัง
อ่ะ
ส่วนอันด้านนี่เราจะปูพื้น
อืม
เดี๋ยวต้องสั่งงานมันสักหน่อยเฮ้ยมานี่นะ
มา
ครับ
นี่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 
มาเลยมาเลยมาเลย
ครับผม
เดี๋ยวเองปูพื้นเองใช้อันด้านนะ
อาด้าเหรอ
เอออย่าไปใช้อันมันปูนะไหนลองบอกซิว่าปูพื้นใช้อันไหน
อ๋ออันด้า
เออใช่เออเออเออ
ก็โอเคนะแล้วเฮียเขาก็ไปอ่ะปูเลย
เขาบอกให้ใช้อาด้า อ๋ออาด้า อ๋ออันนี้มา
เฮ้ยนั่นมันอันมันหยิบผิดแล้วอันด้านน่ะตั้งข้างล่างเอ้า แต่หยิบดูก็คงรู้อะนะ
เฮ้ย อันนี้มาอามา
เออ
เขาบอกให้เอาอาด้าปู
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยว
นี่ไง
เฮ้ย
อาด้าต้องใช้อันด้าปูเอออันนี้อันด้า
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยผิดเฮ้ยเฮ้ยผิดแล้วหวายห่วงแล้วปูด้วยปูนแปะลงไปอย่างงี้ตอนรื้อบานเลยนะเนี่ยโอ้ตายตายตายเฮ้ยเฮ้ยโอ้นั่นมันเคาะให้แน่นด้วยหรือยากเข้าไปอีกเอ้าโอ้ยปูนอัดด้วยโอ้โหโอ้ยยาวยาวงานเนี้ยยาว
เฮ้ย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 ฮะข้าใช้เองปูกระเบื้องอะไรเรียบร้อยไหมเองใช้ทางด้านหรือเปล่า
อ๋อใช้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 ทาด้า
ไหนไปดูหน่อยสิ
อย่าดูเลยมันน่าอนาถอย่างนี้เลย ปูเต็มเลยด้วย
ฮะเฮ้ยเฮ้ยนี่ ใครสั่งเองทำอย่างนี้วะเนี่ยฮะ
เอาก็ตนาสั่ง
เฮ้ยข้าสั่งอะไรเอง
ก็สั่งให้ปูทาล่ะ เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยมามาส่วนอันเนี้ยมาด้าก็นี่อ่ะปูด้าหมดเลย
โอ้ย ปวดตับ
เอ้าเป็นเป็นโรคเต่าเดี๋ยวผมพาไปหาหมอเฮ้ย
เอาเอากับเขาเฮียครับอย่าคิดมากเฮียแหละผิดงานใดในโลกล้วนต้องรอบคอบแค่สั่งก็ต้องรอบคอบอย่าไปคิดว่าเขารู้เท่าเรารู้เอางี้แหละนะเฮียนะโอ้ยปวดตับ
เอากระเบื้องด้านนะเขาก็เอากระเบื้องที่มันมันนี่นะฮะมาเอากระเบื้องกลับด้านนะฮะปูทั้งหมดเต็มเลยฮะ
เฮียไม่ต้องรื้อหรอก บอกเจ้าของบ้านไปเลย เราปูแนวฮิปเตอร์
ขอขอบคุณสิบตำรวจโทปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าเจ้าของเรื่องปูกระเบื้องกลับด้าน